ก็สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อกันกับ EP ที่ 98 นะครับจะเป็น EP ที่ 99 แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทำ quest ภารกิจ นะครับ ฆ่าทหารหนีทัพของเจ้าพ่อมดอีก 2 ตนนะครับ จะเป็นEP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับที่ทำมาทั้งหมดนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะภารกิจนะครับ ฆ่าทหารหนีทัพนะครับ ทีนี้ก็วาร์ปกลับไปที่ กระท่อมแมนกรุ๊ปนะเพื่อส่ง quest นะครับเป็น อีก quest หนึ่งนะเพื่อนๆกระท่อมแมนกรุ๊ปนะไปส่ง quest นะ ทีนี้แล้วก็ส่ง quest เสร็จนะครับแล้วก็วิ่งกลับไปขายของก่อนนะครับขายของให้หมดเลยนะเราจะได้มีเงินแล้วก็คลังเราจะได้ว่างนะครับ เมื่อขายของเสร็จแล้วนะครับ เราก็วิ่งไปภารกิจเราไม่เหลืออะไรเลยนะ จะเหลือแค่หมาป่านะครับ ผมจะไม่ทำเพราะมันหายากนะครับหมาป่า แต่นี่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ quest ฆ่าหมาป่า 5 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น quest ฆ่าลูกมังกร 15 ตัว ผมจะไม่ทำนะ เพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปทำภารกิจสุดท้ายนะครับ ภารกิจสุดท้ายคือการฆ่าซาว่านั่นเองนะเพื่อนๆการฆ่าซาว่านะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ EP ที่ 1 นะครับ EP 0 นะครับ แนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับว่า แทบจะไม่ต้องไปดูคลิปวิดีโอต่างๆเลยนะเพราะว่าในนี้ที่ผมทำตั้งแต่วิดีโอที่1 ถึง 98 เป็นคลิปสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือรวบรวมทั้งเทคนิคทั้งวิธีการทุกอย่างนะครับ 90% นะผมบอกเลยว่า 90% นะครับ รู้ทุกเทคนิคที่ผมเอาไปลงคลิป นะครับที่ผมเอาไปลงคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ 90% เลยนะครับอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้นะครับในคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยลงเลย ยังไม่เคยเล่นเลยแล้วมาเล่นนะครับ ก็แนะนำเลยนะให้ดูคลิปนี้ ส่วนท่านไหนที่ เคยเล่นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถข้ามได้เป็นบางส่วนที่เราได้ทำแล้วนะครับ อันนี้ก็มาถึง ผู้เฝ้าประตูนะครับ แล้วก็จัดการได้เลยนะเพื่อนๆผมเชื่อว่าทุกๆคนก็สามารถ รู้แล้วแหละว่า quest มันอะไรยังไงนะครับณจุดนี้นะครับ ก็ ผมอธิบายสักนิดนึงนะครับ ก็มันจะเสร็จแล้วนะครับEP นี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ครับก็จัดการมันเลยครับผู้เฝ้าประตูนะครับ ผู้เฝ้าประตูมันรีเลือดได้นะเพื่อนๆก็อาศัยสูตรต่อเลือดเอาก็ได้นะแล้วก็ไปอัดฉีดตอน combo สุดท้ายนะเพื่อนๆมันจะได้ รีเลือดไม่ได้นะครับผม อันนี้ได้สร้อยคอนะครับสร้อยคอก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็เก็บไปก่อนไว้ขายนะครับ เก็บไปก่อนไปขายทีนี้ก็วิ่งต่อไปเลยนะครับ วิ่งไปตอบคำถามนะ มันก็จะถามเราแล้วก็ตอบนะครับ ตอบ ที่เราเคยเล่นมานะถ้าเราตอบไม่ตรงเราจะต้องสู้กับมันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอบไปเลยครับจิตใจครับผม จิตใจโอเค มาถึง คนต่อไปนะครับ คนที่สองคนที่สอง ก็ถามว่าอะไร ใช่พ่อมดตายแล้วนะครับ คนที่สามนะครับ คนที่สาม เขาตอบว่าอะไรเจ้าข้า เจ้ากัดสาวาใช่ไหมใช่ครับ เราเป็นคนตั้งใจที่จะกัดสาวาเอง แล้วก็ อีกคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะพบลูกชายของวาโชใช่ไหมใช่นะครับ เราพบลูกชายของวาโซไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอกันนะครับกับ ซาวานะครับโนวิกนะครับ ซาวาโนวิกมันจะเป็นสาย buff แล้วก็ heal ด้วยนะครับ เราต่อเลือดมันเช่นเดิมนะครับ ต่อเลือดมันแล้วมันจะ buff mana เรานะ ให้ mana เราเหลือหนึ่งอะเล่นอะไรก็ไม่ได้เลยคอยดูนะเพื่อนๆมันสูตรโกงมากแล้วก็มันสามารถฮิวได้เห็นไหมเอาสะท้อนออกมาอีก ตัวเนี้ยเล่นยากที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ยิ่งระดับสูงๆนี่เล่นโคตรยากเลย ผมบอกเล่นระดับน่ากลัวขึ้นไปนี่ติดจังเลย ต้องบางทีระดับนรกอเวจีจะผ่านไม่แหล่ไม่ผ่านแหล่ต้องมาซื้ออุปกรณ์ใหม่ก็มีนะเพื่อนๆเนี่ยคอยดูนะ มันจะจัดการนะครับ นะดูมันจะฮิวเลือดมันนะ มันชี้โกงมากเลยซาวาเนี่ย นี่แน่อ้าวตายมันไม่ฮิวโอเค นะครับ ก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับ กับ การฆ่าซาวาตั้งแต่ EP ที่1นะครับ ถึง EP ที่ 98 นะเพื่อนๆ ก็ ฝากคลิปไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ
Sava is dead. A red fire rises. The signal to the Second Borns turns the quiet night into an echo of screams. The revenge is yours, but the price is high. Darkness surrounds you. A vampire's fall into the night.
เมื่อเรากำจัดซาว่าได้แล้วนะครับ ก็จะมี quest ภารกิจว่าให้เราไปเกิดใหม่ที่มาลิสนะเพื่อนๆนะครับ ดูที่ภารกิจเห็นไหมให้เราไปเกิดใหม่ไปคุยกับมาลิสแล้วก็ทำการเกิดใหม่แล้วก็จะรี นะครับ ส่วน quest ฆ่าลูกมังกร15แล้วก็ฆ่าหมาป่าผมจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วคลิปนี้ผมทำเป็น แนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่กำลังสนใจนะและก็ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกนะซึ่งผมก็ลองผิดลองถูกมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับเพื่อนๆ แต่เล่นมายัน EP ที่ 98 จะเป็น EP สุดท้ายแต่เรามาดูนะว่าเวลเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ ของก็มีประมาณนี้แล้วเพื่อนๆนะครับดูได้เลยนะส่วนเวล 63 นะครับ จะถึงแค่เลเวล 63 แล้วก็พวก status ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ status โดยรวมนะครับแล้วก็จะเป็นพวก เกราะนะครับเกราะ dodge 19นะครับบล็อก 38ก็613นะครับต่อมาก็จะเป็น status การอัพนะครับก็จะเป็นความโกรธก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ความโกรธก็จะประมาณนี้มันยังอัพไม่สุดเลยนะไอตัวข้างบนสุดอะไอ critical อะอันแรกแถวแรกอันแรกนะครับต่อมาก็จะเป็นพลังกายก็อัพตามนี้นะครับอัพตามนี้ได้เลยอันไหนไม่สุดแล้วก็ค่อยๆเติมไปนะครับเมื่อจบตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านน่าจะเก่งนั่นแหละนะครับความหลอกลวงก็อัพตามนี้เลยนะเพื่อนๆส่วน ระดับตำนานก็อัพตามนี้เลยนะครับ63ได้เพิ่ม3แต้มนะครับควบคุมก็อัพตามนี้ได้เลยนะเพื่อนๆควบคุม ก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะเก่งแล้วแหละทำได้แล้วแหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นความแข็งแกร่งก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากใช้อะไรเราก็กดอันนั้นนะครับก็สุดท้ายก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ warp นะครับจะ warp ไปที่เอวานนะเพื่อที่จะไปทำการเกิดใหม่ นะครับไปทำการเกิดใหม่แต่ผมจะไม่เกิดใหม่นะแค่จะ warp ไปทำให้มันสุดขั้นตอนเฉยๆนะเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะเราไปที่เอวานกันเลยนะครับผม quest ภารกิจทุกอย่างในแผนที่ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ 90% นะครับอาจจะมี quest เล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมไม่รู้จริงผมก็รู้แค่นี้แหละนะครับแล้วก็ เมื่อเรารู้แล้วครับเช็ค quest เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ทำการขายของนะครับให้โล่งที่สุดนะครับ เมื่อเราเกิดใหม่นะครับอุปกรณ์อาวุธเงินทองเราจะไม่หายนะครับยังอยู่ครบเท่าเดิม มันจะรีแค่พวก quest ใหม่เฉยๆแล้วก็มาวิ่งใหม่แค่นั้นเองนะครับ ส่วนพวกเงินทองนู่นนี่นั่นมันจะไม่รีมันจะมีเท่าเดิมนะเพื่อนๆแล้วเราก็ซื้อ ปลอกแขนนะครับแห่งลมนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ขายตัวนี้ต่อเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับดื่มเลือดนะครับแล้วก็กด warp ไปที่เอวานได้เลยเพราะเราเช็คแล้วไม่มีภารกิจที่ค้างคาแล้วนะครับเนี่ยครับโล่งหมดเลยนะครับ โล่งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปได้เลยครับเพื่อนๆ เมื่อมาถึงเอวาน นะครับเมื่อมาถึงเอวานแล้วเราก็วิ่งไปหามาริสเลยนะเพราะว่าภารกิจไม่มีแล้ว quest หมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเราสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเกิดใหม่อย่างเดียว แล้วก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็วน loop อย่างนี้ก็ได้ครับไปเรื่อยๆ แต่ว่า เมื่อระดับสูงๆ บางคนอาจจะขี้เกียจก็บางคนก็ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้นะพวก quest ภารกิจรอบข้างนะไปหาเงินจากการฟาร์มลงดันเอาก็ได้นะแต่จะลำบากนิดนึงเพราะว่า เวลมันน้อยแล้วก็ของมันเล็กนะครับมันอาจจะตายบ่อย อาจจะเสียหินฟรีๆเลย นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดเราแข็งแกร่งนะครับมันก็สบายนะครับเนี่ยครับแวะมาหามาริสนะครับแล้วก็ทำการคุยกับมาริสเพื่อที่จะเกิดใหม่นะครับ ตัวเนี่ยเกิดใหม่หรอนะครับ ตัวหนังสือสีเขียวนะครับผมแต่ผมไม่ได้เกิดใหม่นะผมแค่มา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆก็รวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Vampire Fall Origin นะครับชาว Vampire นะครับ ก็เผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม